สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องโก้จะพาพี่มาชมสวนบุกหวานของสวนโกโก้ฟาร์มกันนะคะ พันธุ์บุกของเรามีไม่เยอะนะคะ ก็เลยปลูกไม่พร้อมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อหัวจะเริ่มเกิดแล้วนะคะ ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ ฝั่งด้านโน้นนะคะ ปลูกทีหลังนะคะ จะยังไม่มีหัวแล้วก็จะเริ่มงามแล้วนะคะ จะมีทั้งบุกต้นเล็กและบุกต้นใหญ่ผสมกันไปนะคะ เพราะว่าที่สวนของน้องโก้นะคะ ขุดต้นพันธุ์ส่งแบบสลับแปลงกันนะคะ แล้วก็จะนำลูกของบุกหวานมาปลูกทดแทนกันนะคะ บุกหวานของน้องโก้นะคะ มีลักษณะพิเศษคือไม่คันเลยนะคะ ทุกคลิปน้องโก้ก็จะชิมให้ดูนะคะ เพื่อให้พี่ๆมั่นใจว่าบุกของเราไม่คันจริง ๆนะคะ เดี๋ยวนี้น้องโก้จะมาเด็ดสดๆ เด็ดสดๆจากต้นให้ดูเลยนะคะ ใบของเขากินสดได้เลยนะคะ กินสดกับส้มตำนะคะ นี่เดี๋ยวน้องโก้จะมาชิมให้ดูเป็นบุกที่ไม่คันกินดิบได้ ตำต้นแกงได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องโก้ก็จะมาขุดหัวบุกหวานไปแกงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปขุดหัวบุกหวานกันเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะมาขุดบุกหวานนะคะ น้องโก้ขออธิบายลักษณะบุกหวานให้ฟังกันก่อนนะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ บุกหวานของน้องโก้นะคะ เขาจะไม่ขรุขระเหมือนบุกคางคกนะคะ แล้วผิวเขาก็จะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนอีลอกนะคะ แต่ความพิเศษของเขาคือไม่คันนะคะ สามารถ แกงได้เลยนะคะ นี่นะคะ เขาจะไม่ได้ขรุขระมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนอีลอกนะคะ แกงได้ไม่คันเลยนะคะ ใบก็สามารถกินได้แบบ ใบอ่อนสามารถกินสดได้กับส้มตำเลยนะคะ
ถ้ากินสดได้ทุกสวน
ค่ะ แล้วเดี๋ยว ต่อมาน้องโก้ก็จะมาขุดหัวบุกหวานให้พี่ๆชมกันนะคะ ค่ะบุกหวานของน้องโก้นะคะ ปลูกเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะ ตอนนี้ก็ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะคะ ปลูกจากต้นพันธุ์ทั้งหมดเลยนะคะ ปีนี้หัวอาจจะยังไม่โตมากนะคะ แต่ว่าถ้าปีต่อไปเราได้หัวเยอะ เราปลูกจากหัวหรือว่าปลูกจากหัวปีนี้นะคะ เราจะได้หัวที่โตขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มาขุดกันเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าหัวเขาจะโต ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวน้องโก้ขอ ขุด รอบๆก่อนนะคะ อันนี้คือเขาหมดอายุแล้วนะคะ เขาจะทิ้งต้นแล้วนะคะ แล้วเรามาดูพร้อมกันเลยว่าหัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ช่วงนี้ที่สวนฝนตกนะคะ ดินก็เลยดีหน่อย
มีหัวไหมล่ะ เอ้า
อุ้ย
โอ้ยกูขุดไก่ละลูก
บ่รู้มันสิซ้ำใด
มีหัวไหมอะ
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนหัวนี้ด้วย
อ่ะ ลองดู
เดี๋ยวเรามาขุดอีกหัวหนึ่งนะคะ พอดีมีป้าเขาท่านหนึ่งนะคะโทรมาคุยกับแม่น้องโก้นะคะว่าเคยไปกินแกงหัวบุกหวานที่โคราชนะคะ ท่านบอกว่าอร่อยมากเลย วันนี้น้องโก้เลยจะมาทำ จะมาขุดหัวบุกหวานไป
ขุดรอบๆก่อน
ทำแกงหัวบุกหวานโคราชตามที่ป้าท่านแนะนำนะคะ
เป็นยังไง
เมื่อย หอยดินมันเหนียว
ต้องสักลงลึกๆเลยเดวี่โก เฮาบ่ฮู้ว่าหัวใหญ่ปานใดเฮาบ่ทันได้ขุดเพิ่งขุดหัวแรก
เอ้ย
เป็นตาได้ไหมอะ
เฮ้ยน่าจะได้อยู่เด้น่าจะได้หัวใหญ่อยู่เด่น
บ่
เอา
เอา <laughs> มันเน่าแล้ว
เอ้ย เอาใส่ละ นี่หัวละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะคะว่า จะได้หัวใหญ่ขนาดไหนถึงกิโลหรือเปล่า
ไหนอะ ไหนอะ
นี่แหละ น่าจะ หลายขีดอยู่มั้ง จะได้ประมาณนี้นะคะอุ๊ย บุกหวานปีแรกนะคะ
อ๋อ ไม่ถึงโลนะคะ
โอ้
ประมาณหกขีด อันนี้ด้วยโกนี่เห็นมีรูอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ยต้นต้นเสียเปื่อยไปแล้วนี่ เนี่ย
ไหนวะ อ่ะ
วางไว้
เออเออเออ นี่คือ หัวบุกหวานหนึ่งปีนะคะ
ปลูกเดือนพฤษภาห้าเดือน
ห้าเดือน สี่ถึงห้าเดือนนะคะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวขุดอีกอันนึง สิ้นเดือนนี้นะคะ ส่วนน้องโก้จะเริ่มมีหัวบุกหวานขุดส่งแล้วนะคะพี่ๆท่านใดอยากได้ไปชิม
อย่าขุดใกล้หลายมันจะขุดซับ
โอ้ย หมดไก่แล้ว
อืมเดี๋ยวมันสาบไปลูกเสียดายนะ เห็นรูมันไหมอ่ะ ไปบ่ถูกทางหรอก
โอ้ยไม่ดี เห็นละ เอ้ยโอ้ย
โกออกพลังว่างใดก็โก อีอยู่ <laughs> และเราก็ได้บุกหวานสามหัว
นี่ เอ้ย
มาดูจิ
อันนี้ก็เป็นแต่หัวใหญ่
อันไม่ถึงโลไหม
ว้ายขี้กือ อ๋อ มัน น่าจะถึงเว้ยนี่หัวใหญ่
ไม่ถึง
ซ้ำกัน
บ่
น่าจะซ้ำกัน
ได้ประมาณห้าขีดเนาะ
เออ ห้าหกขีด นี่นะคะ หัวบุกหวาน
เดี๋ยวเราไปชั่งดูดีกว่าจะได้เท่าไหร่ เนี่ยเขา เนี่ยเขาเตรียมเกิด
นี่นะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ สวนน้องโก้นะคะ จะเริ่มขุดหัวบุกหวานส่งแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดอยากได้ไปชิมหรือว่าอยากได้หัวไปเก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้าก็ ทักเข้ามาได้ที่เพจโกโก้ฟาร์มเลยนะคะ
หัวก็ส่งประมาณนี้นะคะ ประมาณสองหัวโลสามหัวโลเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ หัวหนึ่งนี้ เดี๋ยวเราจะคลิปต่อไปเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังเกี่ยวกับหัวบุกหวานกันนะคะ เดี๋ยวน้องโก้เอาอันนี้ออกก่อน
เป็นบุก ปลูกเดือนใดก่อนฮะ
เดือนพฤษภา
อ๋อ
อายุสี่ถึงห้าเดือน บุกหัวปีแรก ถ้าปีต่อไปนะคะ เราใช้หัวปลูกหรือว่าใช้หัวจากปีนี้ปลูก เขาจะโตมาก
ตัดเลยลูกตัดเลย
เพราะว่าบุกปีที่สองนี้จะเริ่ม
เดี๋ยวเอาไปล้าง
บุกปีที่สองน้ำหนักสองสามโลนะแม่เนาะ
อืมว่าแมนปีที่สองถ้าปลูกต้นขนาดนี้ ถ้าดินดีจะได้หลายกิโล เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเฮ็ดแกง แกงหยังเกาะ
แกงโคราช
แกงโคราช
ตามคำแนะนำของคุณป้านะคะ เดี๋ยวพี่ๆท่านใดมีเมนูอร่อยอร่อยเกี่ยวกับบุกหวานแนะนำเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวน้องโก้เอามาทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็ได้หัวบุกหวานมาแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องโก้ก็ได้หัวบุกหวานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องโก้จะเอามาทำแกงโคราชให้ดูกันนะคะ แล้วก็มาทำวิธีผ่าหัวบุกหวานสำหรับทำพันธุ์หนึ่งหัวให้ได้หลายต้นนะคะฝากติดตามเพจโกโก้ฟาร์มและช่อง YouTube โกโก้ฟาร์มด้วยนะคะ แล้วเราก็มาร่วมกันสร้างป่าอาหารไปพร้อมกับสวนโกโก้ฟาร์มกันนะคะ บ๊ายบาย